My Concept Board นะคะ เป็นการเขียนเหมือนแบบคล้ายๆกับเวลาที่เป็นเรื่องของส่วนตัว เราก็จะมี Vision Board ใช่ไหม แต่ว่าในการทำ Business นะคะ ก็จะมี My Concept Board เอาไปใช้กับอะไรได้บ้าง เอาไปใช้กับสมมติว่าคุณจะทำเพจ เปิดเพจใหม่ คุณอาจจะอยากจะคุมธีมของคุณ คุมโทน Mood and Tone นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการกำหนดในเรื่องของแบบทำร้านคาเฟ่ใหม่แบบนี้ แล้วเวลาที่คุณจะตกแต่งร้านนะคะ ก็เอา concept board เนี้ยไปใช้ได้เลยนะคะ มันทำให้คุณเนี่ยไม่หลุดธีมนะคะ เพราะว่าคุณได้วาง concept board เอาไว้แล้วนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเคสนี้นะคะ ก็คือครูพูดถึงเรื่องของการเปิดร้านคาเฟ่ใหม่นะคะ ชื่อว่า Yellow Blossom คืออยากให้มี feeling แบบละมุนละมุนเกาหลี มีสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีความแบบสดใสน่ารักปุ๊กปิ๊กนะคะ สิ่งที่เวลาจะเริ่มทำ concept board เนี่ยค่ะ ไปหารูปมาใน Pinterest รูปใน IG ที่คุณชอบ ไปดูในนิตยสารต่างๆนะคะ ที่คุณมีที่บ้านอะไรเงี้ย รูปอะไรก็ได้ที่มันเกิด inspire อย่างของครูเงี้ย ครูใช้เป็นสติกเกอร์นะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็ครูก็จะหยิบรูปโทนที่ครูชื่นชอบ แล้วก็เอารูปเหล่านั้นนะคะ มาแปะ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 ไว้นะคะ เราก็จะได้ My Concept Board ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยครูก็จะมีทั้งหมด 4 สีนะคะ ในการทำ Concept Board ก็คือครูจะใช้สีเขียว สีดำ สีออกเหลืองๆ แล้วก็สีออกแบบไข่ไข่ส้มๆนิดๆนะคะ เพื่อให้คงคอนเซปต์ว่าถ้าสมมติว่าฉันเนี่ยจะเปิดร้านคาเฟ่สักหนึ่งร้าน จะไม่ให้หลุดไปภายในกรอบสีสีนี้ที่ครูกำหนดไว้แบบนี้นั่นเองนะคะ ก็ทุกคนก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้เลยนะคะ